สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเนี่ยพี่น้อง ตื่นแต่เช้าตีห้า มาเฮ็ดคลิปสิไปธุระพี่น้องเลยเฮ็ดคลิปก่อน เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่องพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเป็นไดน้อทั้งสปป.ลาว หัวหินนครพนม สมุทรปราการเป็นไดน้อ ไกลเป็นไดน้อ <coughs> นครสวรรค์ แปดริ้ว อุบล ยโส ขอนแก่น ศรีสะเกษ ทุกจังหวัดพี่น้อง ทุกจังหวัด มื้อนี้มาคุยกันเรื่อง <coughs> มีน้อง เอฟ ซี ผู้หนึ่งว่าป๋าป๋า เฮ็ดคลิปไก่ ตั้งแต่จับไก่หนุ่มมาเนี่ยว่าซั่นเฮ็ดคลิป เลี้ยงไก่ตั้งแต่จับไก่หนุ่มมาเลยว่าซั่นว่าก็เลยมาเฮ็ดเคยเฮ็ดไปอยู่คลิปหนึ่ง ก็สิมาเฮ็ดอีกนะพี่น้อง เข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันโดนอืมก็คือ เฮาได้ไก่มาเนาะหรือเฮามีไก่หนุ่มจั่งซี้ตัวหนึ่งจั่งซี้ สิเอามาปั้นจั่งซี้นะ ไก่ใหม่ๆว่ามักว่าจั่งซี้สิเอามาปั้นนะ มื้อแรกก็จับมา ขังซุ่มพี่น้องครอบซุ่มหั้นล่ะอือ ครอบซุ่มแล้วก็ เช็ดหน้าเช็ดตามันเข้าน้ำ เข้าน้ำมื้อแรกก็เข้ายากแหน่น่ะจับมา บางคนก็เอาแชมพู ใส่น้ำเข้าให้มันเปียกล้างไล้ล้างหยังมันออกล้าง หรือน้ำเปล่าก็ได้นะเอาที่สะดวก สมุนไพรก็ บอระเพ็ด บักเขือเทศ กล้วย กระเทียม กระชาย ตัดเป็นข้อ ข้อน้อยๆบอระเพ็ดก็ ตัดล้างน้ำผึ่งแดดจักแดดหนึ่งก็เอามาใส่กระปุกไว้ กระชายใหญ่ขาดพี่น้องสมุนไพร ยาลูกกลอนมักเจ้าใดก็ ไปซื้อมาป้อนมัน แค่นี้ก่อนไก่ใหม่ อืม ออกกำลังกายเบาๆ บินกองจักยี่สิบก็ได้บินหัวซุ่มก็ได้หรือ ปล่อยลู่แล่นก็ได้อืม เลี้ยงเจ็ดมื้อเข้าน้ำเจ็ดมื้อก็เอาไป เอาไปเบิ่งเอาไปเช็คเบิ่ง จักยกจั่งซี้นะพี่น้องเจ็ดมื้อ เอาไปเช็คเบิ่งยกหนึ่งซี้ มันบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังยี่สิบนาทีสิบห้านาทีก็เอาแค่นั้นไก่ใหม่จับไม้ใหม่มันบ่ทันได้มีกำลัง บ่ทันได้รู้จักหยังดอกเออ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็มาพักมันกะว่าเราไป เช็ควันอาทิตย์จั่งซี้เราก็พักจันทร์อังคารวันพุธก็มาเข้าน้ำ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า บินหัวซุ่มแหน่หรือบินกล่องซี้ยี่สิบสามสิบ อืม ไก่เราต้องขยันออกกำลังกายพี่น้อง อืม เลี้ยงไก่ขี้คร้านบ่ได้เดะ เออ ดูแลมัน ปุ๊บเฮ็ดจั่งซี้อยู่ครบ อาทิตย์หนึ่งก็ น่วมมันก็ได้น่วม อืมน่วมมันจักยก น่วมปิดปากจักยก อืม น่วมปิดปากหนึ่งยกจั่งซี้ กลับมาก็ ยามมื้อเช้า วันจันทร์ก็พักมันน่วมมันแล้วอังคารมาเช็ดหน้าเช็ดตา ออกกำลังกายคือเก่านั่นล่ะ ป้อนสมุนไพร ผักแหน่ บักเขือเทศแหน่บักแตงแหน่ อืม ครบเจ็ดมื้อก็เอาไปเช็คเบิ่งอีกยกหนึ่ง เออไก่มันสิเริ่มมีกำลังแล้วล่ะบัดนี้ ไก่มันสิเริ่มมีกำลังแล้วเดะมัน เช็คเบิ่งยกหนึ่ง เราก็เบิ่งมันไปมันคือบ่ ก็กลับมา พักคือเก่านั่นล่ะพี่น้องพักมันคือเก่าหั้นล่ะ เออพักมันคือเก่า สามมื้อ สามมื้อก็ เข้าน้ำกาดแดดนั่นล่ะยามมื้อเช้านั่นล่ะกาดแดดพอมันหอบปากแย้มๆก็เข้าซุ่ม เอาเข้าห่ม ขังซุ่มจักหน่อยอย่าฟ้าวเอาน้ำให้มันกิน ให้มันเซาหอบค่อยเอาน้ำค่อยเอา เอาข้าวให้มันกินอืม แล้วก็ ปล่อยใส่ลู่ปล่อยใส่คอกหรือ เฮ็ดกรงเฮ็ดคอกใหญ่ๆให้มันบินขึ้นบินลงอืม อยู่จั่งซั้นล่ะ อืม ยามมื้อแลงมาสี่โมงห้าโมงก็เอามาลูบหน้าลูบตา เอามันไปกาดแดดอ่อนๆล่ะพี่น้อง ไก่ใหม่ๆ ประมาณนั้นมันก็สิได้ หนึ่ง เช็คเบิ่งทีแรก อาทิตย์ที่สองน่วม อาทิตย์ที่สามไปเช็คเบิ่งอีก มันสิได้สิบห้ามื้อเด้พี่น้องอ่า สิบห้ามื้อ ก็มาเลี้ยงอีกคือเก่า เจ็ดมื้อก็ เจ็ดมื้อก็ไป วันอาทิตย์ วันเสาร์ก็ได้ แล้วแต่สะดวกก็ลงนวมมันอีกนั่นล่ะพี่น้อง ยกหนึ่งนั่นล่ะ อืม นวมปิดปาก <coughs> มันสิเป็นเดือนหนึ่งแล้วเด้บาดนี้อ่า เป็นเดือนหนึ่งแล้วเด้ มันสิได้ หนึ่งยก สองยก นวมสามยก เอาไปเช็ค สี่ยก นวม เดือนหนึ่งมันสิได้สี่ยกเด้ไก่ใหม่ๆอ่า นวมแล้วก็เอามาเลี้ยงคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ข้าวน้ำกาดแดดยามมื้อเช้าออกกำลังกายขยันออกกำลังกายเอา อืม ยาอย่าฟ้าวไปเลี้ยงมัน ให้กระชายกระชายมันสิแดง กระชายป้อนยามมื้อเช้ามันสิแดงดี กระชายอย่าให้ขาด อืม เลี้ยง คือเก่า เข้าเดือนที่สองก็ หลังจากนวมแล้วก็เอาไปเช็คเบิ่งยกหนึ่ง เช็คเบิ่งยกหนึ่ง อืม บาดนี้สิรู้เด้อไก่มันสิมีกำลังสิรู้เด้อพี่น้องว่าเป็นจั่งใดผู้เจ้าของเลี้ยงมันสิรู้ดอก เออ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่าฟังแล้วก็ผ่าน ก็กลับมาก็มาพักมัน สองมื้อมื้อที่สามก็ เข้าน้ำกาดแดดออกกำลังกายคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม เข้าน้ำกาดแดดออกกำลังกายคือเก่าล่ะก็นวมมันแล้วก็ไปเช็คอยู่จั่งซี้พี่น้อง แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ อืม มือเก่าฟังแล้วก็ผ่าน มันก็สิได้ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยมันสิได้สี่ยก เดือนที่สอง หนึ่ง เช็คที่แรก สองนวม สามเช็ค สี่นวม เดือนหนึ่งสิได้สี่ยก ปั้นไก่หนุ่มๆเนี่ย เอ้ย ประมาณนี้พี่น้อง อย่า อย่าฟ้าวไปนะมันใจ อย่า อย่า อย่าใจร้อน เออ เลี้ยงให้มันได้กำลังก่อนไก่ใหม่ๆที่แรกน่ะ ใจเย็น คันใจร้อนมันสิเสียไก่ อืม เดือนหนึ่งสิได้สี่ยก เดือนที่สองก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง อาทิตย์อาทิตย์แรกก็น่วมอาทิตย์ที่สองก็ไปเช็คยกหนึ่ง อาทิตย์ที่สามก็ น่วมยกหนึ่ง อืมอย่าฟ้าวไปน่วมมันหลายไก่ใหม่ๆมันสิเจ็บขาเจ็บหยัง อาทิตย์ที่สี่เข้าเดือนที่สองเนี่ย เราไปเช็คเบิ่งอีกสองยก เออให้มันลากอันแหน่สองยก เราสิรู้เลยว่าไก่เราเป็นจั่งใดจั่งใดสิเลี้ยงต่อหรือบ่เลี้ยงต่อ อืม มันสิเริ่ม เป็น เข้าเดือนที่สอง ลาก สองยกเนาะเข้าเดือนที่สองเนาะอืม สองยกก็มาพักมันสามมื้อคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ก็มาเลี้ยง ข้าวน้ำกาดแดกออกกำลังกายยามมื้อเช้าป้อนสมุนไพรละ อืม ไก่มันสิเริ่มแดงเริ่มมีกำลังอะเดือนที่สอง เดือนที่สองมันสิได้ <coughs> แปดยกแล้วเด้พี่น้องแปดยกเก้ายกแล้วเด้ อืม เก้ายกเด้เพราะว่า อาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่สองเราไปเช็คเบิ่งจักสองยก อืมไก่มันสิมีกำลัง กลับมากะ มาลงขี้หมิ่นมันแหน่เข้าน้ำลงขี้หมิ่นมันแหน่ อืม มาเลี้ยงบัดนี้เลี้ยง จันทร์อังคารพุธพฤหัส วันศุกร์เช็ควันเสาร์โอ้วันศุกร์พักมัน ก็ น่วม จักยกหนึ่ง น่วมจักยกหนึ่ง อืม น่วมจักยกหนึ่ง อาทิตย์ที่สองก็ ก็ไปเช็คเบิ่งอีกอ่า เช็คเบิ่ง ให้มันได้จักสองยก แล้วก็มาเลี้ยงมาพักมันสามมื้อก็มาเลี้ยง เลี้ยง อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์พักมันเสาร์อาทิตย์ก็ น่วมมัน น่วมมันแล้วก็พัก น่วมมันแล้วก็พักนะพี่น้องพักแล้วก็เอาไปไล่แข็งได้เด้บัดมันเข้าสามเดือนกำลังได้แล้วเรารู้แล้วน่ะเออ รับประกันเลยพี่น้องบัดนี้เอาไปไล่แข็งสามยกได้สบายเลยแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านอืม สำหรับ เอฟ ซี ที่บอก ให้ผมเฮ็ดคลิปจับไก่หนุ่มมาปั่นเนี่ยประมาณนี้พี่น้องแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ใจเย็นๆเลี้ยงไก่อ่า พอดีปั๊บ ผู้ลางคนนั่นได้ไก่ใหม่มาปั่นอยู่เดือนเดียว เอาซ้ำนี่แหละครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ